สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 49 นะครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่อยู่ที่อเมริกาเต็มวันแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวันพุธนะครับ วันพุธที่ 21 นะครับ ช่วงเวลาเย็นๆครับ ประมาณเกือบๆจะ5โมงครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ ก็หลักๆก็เป็นเรื่องของการนำเสนอโปรเจกต์ที่เราทำกันมานะครับ เป็นการนำเสนอให้กับเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยอื่นฟังนะครับ ก็นี่ก็เพิ่งกลับมาจากที่ไปนำเสนอนะครับ ที่มหาวิทยาลัยนะครับจอร์จวอชิงตันนะครับ ก็ตื่นเต้นดีนะครับ ก็ไปนำเสนอนะครับ ให้เพื่อนที่ไม่รู้จักกันเลยนะครับ อีก 4 กลุ่มนะครับทำแบบนี้ 2 รอบนะครับ ก็เลยรวมเป็น 8 กลุ่มครับที่ได้พบเจอในวันนี้นะครับ ก็มาจากหลากหลายมหาลัยครับ แต่ละคนก็มาจากต่างมหาลัยกันเลยนะครับ แล้วก็ต่างเรื่องของธีมด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีความใกล้เคียงกันนิดนึง คือตัวเนื้อหาหัวข้ออาจจะมีเมนหลักที่ใกล้เคียงกันครับ เช่นอย่างของผมทำเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาด้วย ก็ส่วนใหญ่เพื่อนที่มานำเสนอให้ฟังกันนะครับ แล้วก็ที่เรานำเสนอให้เขาฟังด้วยก็จะเป็นเพื่อนในกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับการศึกษาเช่นกันนะครับ ก็อาจจะเป็นในแง่มุมที่ต่างกันบ้างนะครับ แล้วก็รับฟังนะครับ คอมเมนต์ แล้วก็ connect กับเพื่อนๆใหม่ๆนะครับ เพื่อพัฒนาโปรเจกต์ต่อนะครับ ก็เป็นกิจกรรมวันนี้ทั้งวันนะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องนี้ครับ แล้วก็วันนี้ฝนตกครับที่วอชิงตัน DC นะครับ ก็เปียกประมาณนึงครับ ทั้งขาไปและขากลับนะครับ ก็ผมใส่สูทไปด้วยนะครับ ก็เปียกพอสมควรนะครับ สูทผมก็ตอนนี้เอาไปแขวนตากไว้อยู่นะครับหลังจากที่ present เสร็จนะครับ ก็มีกิจกรรมเป็นเหมือนการสรุปปิดท้ายโครงการนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่แอบเศร้านิดนึงนะครับ ก็เนื่องจากว่าเราจะอยู่อเมริกาเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนหลายๆคนก็คิดว่าโอกาสค่อนข้างยากที่จะได้เจอกันอีกนะครับ ก็เขามีนะครับให้แต่ละประเทศนะครับ คือตอนสุดท้ายนี่คือเขาให้นั่งตามแต่ละประเทศเนาะ แล้วก็เขาจะเรียกไปทีละประเทศนะครับ ก็ไล่ไปตามตัวอักษรนะครับ เริ่มที่บรูไนแล้วก็จบที่เวียดนามครับก็ให้แต่ละประเทศลงไปถ่ายรูปนะครับ ตรงกลางแล้วก็มีโชว์ของแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีการร้องเพลงนะครับ แล้วก็จะมี วัฒนธรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างที่ไทยเราก็เอาเพลงไปร้องนะครับ ก็สนุกสนานกันครับ ก็เขาให้ทำสั้นๆนะครับ ไม่เกินประมาณ 1 นาทีครับ ก็ เพื่อจะได้ไม่รบกวนเวลากันมากนะครับ แล้วก็ สนุกสนานกันไปครับ ได้ฟังเพลงจากหลากหลายประเทศนะครับ ก็สนุกมากครับ แล้วก็ มีความเศร้าอยู่หน่อยๆนะครับ ก็ มันเป็นการ เจอกันวันสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ ก็จะลงไปรับใบ certificate อีกใบหนึ่งนะครับ ที่ยืนยันว่าเป็นการจบโครงการนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ได้ รับประทานอาหารเย็นร่วมกันกับ มหาวิทยาลัยของเรานะครับ ก็ วันนี้น่าจะจบราวๆนี้ครับ แล้วก็พรุ่งนี้ครับ ต้อง เดินทางออกจากโรงแรมแต่ตี 2:30ครับ ก็ค่อนข้างเช้าครับ เนื่องจากว่า flight ค่อนข้างเช้านะครับ ก็ flight อยู่ที่ราวๆ 7 โมงกว่าๆครับ ก็ เข้าใจว่าเขาน่าจะเผื่อเวลาประมาณหนึ่งครับ ตอนนี้ก็แพ็คกระเป๋าไปได้เกือบเสร็จแล้วครับ ก็เหลือ สุดท้ายนี่แหละครับ ชุดที่ใส่อยู่ปัจจุบันเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนแล้วก็เตรียมตัวกลับประเทศไทยนะครับ สำหรับซีรีส์นี้นะครับ ก็น่าจะจบคลิปหน้านะครับ สุดท้ายคลิปหน้าผมจะอาจจะยาวสักนิดนึง แต่ว่า จะมาเล่า ในวันสุดท้ายที่เดินทางกลับนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูเวลาอีกทีครับ อาจจะมีสรุปตอนท้ายนะครับว่า ตลอด 50 EP นี้มาครับ มี อะไรยังไงบ้างนะครับ หรือว่าไม่งั้นก็ถ้าไม่ทัน ถ้าคลิปมันยาวเกินไปก็อาจจะตัดเป็น อีกส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าตั้งใจไว้ว่า ซีรีส์นี้นะครับ จะจบแค่ 50 EP นะครับ ก็รบกวนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอผมก็ ฝากติดตามกันต่อได้นะครับ ผมก็ จะพยายามเอาเรื่องน่าสนใจนะครับ มา แชร์ให้ฟังอีกเรื่อยๆครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ